ทริปหาหลัวยุโรปยังพาเพื่อนๆเตร็ดเตร่กันที่เมืองมิลาน ประเทศอิตาลีครับ วันนี้ยินขอเข้าโหมดสาระสักนิดไปเปิดหูเปิดตาเสพความงามของศิลปะกัน เริ่มต้นที่ Museo del Novecento พิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ แหล่งรวมงานอาร์ตชื่อดังของศิลปินชาวอิตาลีที่หาชมไม่ได้ง่ายๆ แล้วไปกันต่อที่ Armani/Silos museum แบรนด์แฟชั่นในตำนานของโลก ตื่นตาตื่นใจกับผลงานออกแบบเสื้อผ้า ประวัติที่มา และแบรนด์ DNA สุดล้ำค่าของอาร์มานีครับ วันที่ สาม ในมิลานจะเป็นยังไง จะสนุกและฟินแค่ไหน ตามยีนไปดูกันเลยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรา ช่วยส่ง Super Thanks สนับสนุนทีมงานด้วยนะครับ
Good morning เช้าวันที่ สาม นะครับ ในมิลาน อิตาลีนะฮะ ยังวนเวียนนะฮะ อยู่แถวมหาวิหารดูโอโมแห่งมิลานนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่เรายังวนเวียนเพราะว่าเรา booking พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยที่หนึ่งไว้นะฮะ ชื่อว่า Museo del Novecento นะฮะ ให้ Google ช่วยอีกแล้ว ก็เรา booking ไว้ สิบ โมงนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงหน้า museum ศิลปะแห่งนี้แล้ว อยู่ติดๆกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับมหาวิหารเห็นไหมฮะ เมื่อวานคือแอบยืนส่องๆ แล้วอยากเข้าไปดูมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง มาเที่ยวทั้งทีงานอาร์ตต้องไม่พลาดจ้า
เรามาทำความรู้จักกับพิพิธภัณฑ์ศิลปะ Museo del Novecento กันดีกว่าครับ Museo del Novecento เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ ตั้งอยู่ในอาคารเก่าแก่ข้างอาสนะมหาวิหารแห่งมิลาน ประเทศอิตาลีครับ museum แห่งนี้เปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันสิบ มีคอลเลกชันและชิ้นงานศิลปะแวะเวียนมาจัดแสดงตลอดปี ทั้งงานจิตรกรรม และงานประติมากรรม ซึ่งเป็นผลงานของศิลปินชาวอิตาลีเอง รวมถึงงานศิลปะที่มาจากทั่วทุกมุมโลกครับ ผลงานเอกที่มีชื่อเสียงคือ Quarto Stato ของเปลิซาดาโวเปโด ซึ่งเป็นภาพวาดขนาดใหญ่ที่แสดงถึงวิถีชีวิตของชนชั้นแรงงานในอิตาลี การนัดหยุดงานของแรงงาน และการเรียกร้องสิทธิแรงงานของชาวอิตาลีครับ Museo del Novecento มีห้องโถงขนาดใหญ่พร้อมหน้าต่างบานโต ที่มองเห็นอาสนวิหารแห่งมิลานได้ชัดเจน เป็นอีกมุมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวทั่วไป ไม่สามารถมองเห็นวิวจัตุรัสดูโอโม จากมุมนี้ได้ง่ายๆครับ และหากเพื่อนๆมีโอกาสเข้าชม museum ก็สามารถเข้าชมห้องโถงนี้ พร้อมถ่ายภาพนิ่งลง ไอ จี ได้มุมที่ วี วี ไอ พี สุดๆไปเลยครับ
อ่าเมื่อกี้ก็ออกมาจากพิพิธภัณฑ์ศิลปะสมัยใหม่แล้วนะฮะทุกคน ข้างในก็เต็มไปด้วยงานศิลปะหลายอย่างนะฮะ display ต่างๆก็เรียบๆง่ายๆ มีชิ้นงานที่น่าสนใจบ้างนะฮะสำหรับใครที่ถ้ามีเวลานะฮะแล้วเป็นคอศิลปะจริงๆ แล้ว deep สุดๆเนี่ยควรเข้าไปดูที่นี่นะฮะแต่ถ้าใครที่แบบเฮ้ยฉันไม่อยากเสพงานยากอะไรอยากเข้าถึงงานง่ายๆ ก็ปล่อยผ่านนะฮะวันนี้เดี๋ยวยินจะต้องรีบขึ้นรถต่อนะฮะ ไปเอา Milano card นะครับ เพราะว่าซื้อเพิ่ม สาม วันนะฮะ แล้วเดี๋ยวดูว่าตอนบ่ายในเวลาที่เหลือวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกัน แล้วเจอกันจ้า bye
A few moments later.
ทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะ เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงที่นี่ นอกจากพิพิธภัณฑ์นู่นนี่นั่นมากมายนะครับ ที่เราจะขาดไม่ได้ในเมืองแฟชั่นก็คือ พิพิธภัณฑ์อาร์มานีจ้า ตอนนี้อยู่หน้าพิพิธภัณฑ์อาร์มานีแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่ามีอะไรกัน ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในแกลเลอรี่แล้วนะครับของ Armani/Silos นะฮะ ดูทุกคนดูบรรยากาศ เขาอนุญาตให้ถ่ายวิดีโอได้นะฮะ แต่ว่าห้ามใช้ไม้เซลฟี่อ่ะทุกคน เราก็เลยต้องถือวิดีโอมือเปล่าจ้า ทุกคนดูเพดานสูงมาก ในโซนแรกนะฮะ จะพูดถึงนิทรรศการของกายบูแดงนะฮะ ก็จะเป็น photographer นะฮะ เขาบอกว่าเป็น storyteller ก็คือคนเล่าเรื่องราวต่างๆนะฮะ ของแบรนด์ Armani กับเป็นช่างภาพแฟชั่นนะฮะ ที่มีความผูกพันกับแบรนด์ Armani นะ อันนี้เท่าที่ยินเดาๆนะ เพราะไม่งั้นเขาคงไม่เอามาอยู่ใน museum เดียวกันหรอกฮะ และนี่คือภาพของกายบูแดงนะครับนี่น่าจะเป็นรองเท้าของแบรนด์ นี่เขาก็ให้สูจิบัตรมานะ แต่ยังไม่ทันได้อ่านเลยเดินเข้ามาก่อนนะฮะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นนาฬิกาของแบรนด์นะฮะ ถูกใจสายถ่ายรูปอย่างยีนะครับ เราทำงานเป็นช่างภาพมาก่อน พอได้มาดูงานแกลเลอรี่ที่เป็นงานถ่ายภาพโดยเฉพาะรวมกับงานแฟชั่นเนี่ย ตอบโจทย์งานเราเลยอะเพราะเราก็ทำเสื้อผ้าด้วยเป็นช่างภาพด้วย หวังว่าคงได้อะไรนะฮะ จากแกลเลอรี่นี้เราไปดูกันนะครับ ชอบความเก๋นะฮะของการแทรกสินค้าเข้าไปในเรื่องราวในรูปภาพนะทุกคนดูอย่างรูปนี้นะฮะข้างบนนะครับก็เป็นเงาแต่พอข้างล่างเปิดมาปุ๊บเป็นรองเท้าจ้าชอบแอดนะสวยมากอันนี้นะฮะก็มีเสื้อผ้าของอาร์มานี่อยู่ในภาพเหมือนเป็นภาพ street ทั่วไปนะครับภาพดูเหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆแทรกเห็นไหมฮะแทรกสินค้าอยู่ในรูปภาพด้วยก็คือชุดนะฮะที่แบรนด์ออกแบบตัวนี้ก็จะเป็นห้องแรกนะครับแค่ห้องแรกฉันก็อึ้งแล้วอะทุกคนนิทรรศการภาพห้องถัดไปนะครับนี่อย่างภาพนี้นะฮะดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่นี่จ้ามีกระเป๋าอยู่นี่จ้าชอบเขาเล่นการจัดวางภาพนะฮะแล้วก็โทนสีอันนี้เป็นปากฉ่ำๆแล้วมองลิปสติกข้างบน ชอบไอเดียมากนะอยู่สมเป็นแบบช่างภาพนะฮะในตำนานของแบรนด์อาร์มานี่นะฮะอย่างรูปนี้นะครับเป็นรางรถไฟนะฮะแล้วจะมัดให้อินี่ขาขาดแต่ก็ขายของไงขายรองเท้าเออเลิศรูปนี้นะฮะดูเป็นโศกนาฏกรรมนะฮะที่มีคนตาย แต่คนตายแล้วยังไงจ๊ะมีรองเท้าอยู่มุมนี้จ้า เก๋ไปอีกนางโดนรถชนแต่รองเท้ากระเด็นมาจ้ะ อันนี้น่าจะเหมือนกับล้มตายในบ้านครับแต่มีรองเท้าจ้ะขายรองเท้าส่วนอันนี้นะฮะเป็นคุณแม่นอนอยู่ในบ้านแล้วดูรองเท้านอนอยู่ฉันก็ต้องตีนสวยจ้าฉันจะมาตีนเปลือยในบ้านไม่ได้เพราะอาร์มานี่อยู่คู่กับเรานะฮะยู มันเลิศมากเลยว่ะโคตรชอบเลย โซนนี้ก็จะเป็นภาพขาวดำนะฮะ น่าจะเป็นยุคฟิล์มมั้ง ยุคนี้ แต่เขาก็ถ่ายฟิล์มหมดแหละฮะสมัยก่อน ก็จะเป็น ad โฆษณานะฮะที่เป็นภาพขาวดำนะครับทั้งโซนนี้เลยมีความเป็นนูดนะฮะผสมแต่ได้ขายผลิตภัณฑ์ได้โชว์ผลิตภัณฑ์ไปด้วยถ่ายให้ดูเหมือน figure ของคนรูปร่างของคนแต่ก็ได้เห็นสินค้าด้วย เปลือยทุกอย่างนะฮะเราเห็นแต่รองเท้าอะไรเงี้ย เจ๋งดีอะเหมือนภาพวาดเลย อยากเมาส์คือปวดท้องเลยไปหาห้องน้ำเข้าเว้ย แล้วเข้าไปก็คือนี่ดอกห้องน้ำสีทองอร่ามหรูหรามาก เท่านั้นยังไม่พออีนี่ตกใจเว้ย ในห้องน้ำมีสายฉีดชำระให้ นี่เที่ยวมาแบบครึ่งทริปแล้วนะฮะ ยี่สิบ กว่าวัน เพิ่งเห็นสายฉีดชำระเป็นที่แรกนะเว้ย แล้วก็สายฉีดก็ยังปรับระดับความร้อน ความแรงความเบาของน้ำได้อีก ยอม detail นางจริงๆ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
พอเดินออกจากชั้นสามไปนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นส่วนโชว์ชุด ก็จะเป็นเหมือนนิทรรศการครับ เป็นคอลเลกชันให้ดูในแต่ละช่วงปี อ๋อ เขาจะมีบอกนะครับว่าปีไหนอย่างเช่น Fall Winter สองพันสิบสาม นะครับ อ๋อ เป็นเหมือนแกลเลอรี่ให้เราไว้ดูนะฮะ ดีเนาะ เขาเก็บออกมาเป็นสารระบบทั้งหมดเลย เฮ้ย ตรงนี้ชอบอะ คือไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าเอาชุดทั้งหมดมาโชว์เว้ย มันก็จะเป็นโซนสำหรับสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับคอลเลกชันต่างๆในแต่ละปีของ Armani นะครับ น่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มต้นแบรนด์เลยก็ได้ โซนถัดมาก็จะเหมือนกับเป็นโซนที่จะนั่งดูวิดีทัศน์ น่าจะเป็นประวัติของแบรนด์นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันในห้องเมื่อกี้นะฮะทุกคนก็จะพูดถึงปรัชญาของแบรนด์นะฮะ แนวคิดในการออกแบบแล้วก็ความพิถีพิถันของแบรนด์ Armani นะฮะ ก็ถือว่าเจ๋งดีอะดูแล้วขนลุกเลย และพอมาโซนถัดมานะทุกคนก็จะเป็นโซนนี้ เขาก็จะมีคอมพิวเตอร์นะครับหลายเครื่องให้เราเหมือนแบบว่าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเขาอย่างเงี้ยในการ sign up นะฮะ เราก็จะ sign up แล้วก็ใส่ข้อมูลที่อยู่อะไรต่างๆลงไปนะครับ และถ้าเรา sign up เข้าไปในระบบเขาครับ ก็ Armani เขาก็จะส่งพวกข้อมูลทางการตลาดคอลเลกชันต่างๆนะฮะแล้วก็ เบื้องหลังของกระบวนการทำแฟชั่นโชว์มีเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็จะเป็นข้อมูลที่ส่งให้เข้าไปในอีเมลเลยนะฮะ ตอนนี้นะฮะก็เดินลงมาชั้นสองแล้วนะครับ ค่อยๆไหลลงมาทีละชั้น มาถึงก็จึ้งเลยจ้า แต่ละชุดที่นี่สวยหวานมากดูปักเป็นปัก ตัวนี้น่าจะเป็นสร้อยหรือคาดหัวไม่รู้ฮะ ตรงกลางสวยจัง โซนนี้จะเป็นสีครีมทั้งหมดเลยนะฮะ สีผู้ดีผู้ดี ตัวนี้ก็จะเป็นเดรสนะฮะทุกคน เอาไว้ใส่ไปงานเลี้ยงเบาๆนะครับ เฮ้ย มีชิ้นหัวด้วย ชิ้นหัวน่ารักจัง ส่วนตัวนี้ก็ปักตาแตกไปเลยจ้า พยายามจะเก็บภาพให้ทุกคนดูให้ครบเกือบทุกชุดนะฮะ เพราะว่านานๆทีจะได้เข้ามาดูชิ้นงานที่เป็นของจริงนะฮะ ของแบรนด์กูตูระดับโลกนะฮะ แบรนด์ของเขาเนี่ยมันอยู่บนจุดสูงสุดนะฮะ และเขาก็ไม่สามารถทำอะไรที่ไม่ละเอียดได้นอกจากงานกูตู งานที่เป็นศิลปะของแฟชั่นชั้นสูงนะฮะ ฮัลโหลยู นี่ชอบชุดนี้มากเลยอะสีครีมนะ สีออกพาสเทล แม่เว้ย ปักตาแตกเลยจ้า ยิบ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 รอบตัวเลยทุกคน ชุดนี้ก็น่ารักฮะ แม้จะไม่ได้ปักเลื่อมนะ แต่มีการทำ texture ของผ้าเห็นไหมฮะ ให้มีความเป็นมีมิติตะปุ่มตะป่ำนะฮะ ส่วนโซนนี้นะฮะ ชุดคอตั้ง มีความเป็นทะมัดทะแมงทางการนิดนึงนะฮะ แบรนด์นี้เนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่ามีทีมงาน เขาเรียกว่ามีกองทัพแล้วแหละ ถ้าจะทำได้ขนาดนี้นะต้องใช้กองทัพแล้วจ้า อันนี้เป็นคอลเลกชัน Spring Summer ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ก็จะมีความ a little bit บาฮามาสบวกอินโดนีเซียนิดนึง ตัวนี้ก็เป็น Spring Summer เหมือนกันนะฮะ เบาๆ พลิ้วๆ มีสายเดี่ยว แสดงว่า Spring Summer ที่นี่คือไม่เกาะอกก็สายเดี่ยว นี่ออกดูเป็นอินเดียอินเดียนะอยู่ ดูกระโปรงนี่ดูกระโปรงนี่เจ๋งมาก ดู detail กระโปรงก่อนจ้า ชอบเนี่ยมันมีเลื่อมใสๆซ่อนอยู่อะเห็นไหมไม่ใช่เลื่อมสีนะ ที่วาวๆคือเลื่อมใส มันจะให้ความวาว แต่ยังคงสีของผ้าด้านหลังอยู่ เจ๋งดี เธอ นี่ก็ลืมไปว่าอาร์มานี่เขาขายสูทผู้ชายด้วยเว้ย อันนี้จะเป็นห้องที่เป็นคอลเลกชันสูทนะฮะของอาร์มานี่ สูทผู้ชายคือ texture ของผ้าดีมากอะดูดิ ดู detail detail ผ้าคืออย่างตาแตกนะ you texture ของผ้านะฮะ คือที่สุดดูดิ ไม่ได้มีความเรียบๆนะจ๊ะ มีบุ๋ม มีลึก มีนูน จะมีปัญญาซื้อสูทอาร์มานี่สักตัวไหม you ออกมานะฮะ ด้วยจิตใจเบิกบานชุ่มฉ่ำนะจ๊ะ โหยเธอ ไม่อยากจะบรรยาย วันนี้ตอนแรกนึกว่าจะแห้งเหี่ยวแล้วเนาะ เพราะว่าตอนแรกไปพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยใช่ไหม แล้วเขาก็ไม่ให้ถ่ายวิดีโอข้างในอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้จะเก็บบรรยากาศยังไงมาให้ทุกคน ก็มีความรู้สึกแห้งเหี่ยวเนาะ ตอนบ่ายก็เลยเออลองมาดูพิพิธภัณฑ์ของอาร์มานี่ เพราะว่าเราก็ทำงานด้านเสื้อผ้าอยู่แล้วด้วย แล้วก็ชอบในงานประเภทโอกูตูอยู่แล้วอะไรเงี้ย งานละเอียดงานตาแตกอะไรเงี้ย ก็พอมาดูตาแตกจริงจ้า ขนลุกจ้า ได้เห็นคอลเลกชันจริงนะฮะ ตั้งแต่ยุคที่อาร์มานี่เริ่มก่อตั้งมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะ การทำแกลเลอรี่ของแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งนะฮะ มันช่วยเสริมแบรนด์ให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็คนก็จะ addict ในแบรนด์นะฮะ ก็เป็นกลไกทางการตลาดที่สามารถเอาไปใช้ได้อยู่ในหลาย ๆ กรณีนะฮะ ถ้าใครมีธุรกิจก็สามารถลองดูว่าเฮ้ยแบรนด์เราสามารถเอามาทำเป็นอะไรที่มันเป็น legend หรือเป็นตำนานได้ไหม พยายามเก็บข้อมูลทำเป็นสารระบบเผื่อว่าในอนาคตจะได้ทำแบบเป็นแกลเลอรี่หรือว่าเป็น story เก๋ๆของตัวเองอะไรเงี้ยฮะ เพื่อทำให้แบรนด์เรามีมูลค่าที่สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เย็นนี้น่าจะเก็บตกบรรยากาศอีกนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยวางแผนจะไปเวนิสนะฮะ ตื่นตั้งแต่ตีสามเด้อเพื่อไปเวนิส ก็รอดูว่าวันพรุ่งนี้เราจะตื่นไปไหวไหม แล้วเราจะไปยมจะไปเหี่ยวที่เวนิสกันไหม หน้าจัตุรัสมหาวิหารแห่งมิลานนะฮะ ก็มีการแสดงทางความคิด มีการแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆ มากมายนะฮะ ก็เป็นพื้นที่สาธารณะที่จะทำให้เหมือนส่งข้อความ send message ออกไปทั่วโลกอะไรเงี้ยฮะ เพื่อนๆโม้กันว่าวันนี้มีเพลงแจ๊สฟังเป็นเพื่อนๆที่โฮสเทลนะฮะกำลังให้เขานำทีมไป ส่วนเราเป็นเพียงผู้ตาม เพราะว่าไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยจ้า ตรงนี้ก็น่าจะเป็นย่านมหาวิทยาลัยนะฮะของเมืองมิวนิกนะทุกคน ก็จะเจอวัยรุ่นเพียบๆเลยดูสิ วัยรุ่นเยอะเลยดูสิ และจักรยานเยอะเลยดูสิ Here is the university. อ่ารู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาบ้างไหม ได้มาอยู่ในท่ามกลางเด็กๆอ่าแล้วเราก็เข้าไปที่นี่ เธอ มันสวยมากเลยมหาลัย I want to learn here.
Yeah, this would be really
Yeah. นี่มหาวิทยาลัยหรือสวรรค์ ตอนนี้เราก็กำลังที่จะเดินไปดูคอนเสิร์ตนะฮะ อันนี้นะฮะก็จะเป็นตาราง เราจะเข้าไปดูรอบนี้นะฮะ แต่ว่าเราก็ยังคงหาห้องอยู่ และยังคงหาต่อไป ตอนนี้นะฮะเราก็ได้เจอห้องที่เราจะมาดูคอนเสิร์ตกันแล้ว แล้วตอนนี้เราก็ดื้อนะฮะเราก็หาเดินเล่นระหว่างรอคอนเสิร์ตเดินสำรวจมหาวิทยาลัยของเขานะฮะ แล้วก็เปิดหน้าต่างออกมาเจอนี่นะฮะ สวนสวยเชียว นกเยอะว่ะ เหมือนเรานี่ไงนก นกจนอายุสามเก้านกแม่งอยู่นั่นแหละ มึงล่อเบียร์กันตั้งแต่หัววันจ้า Cheers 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 อันนี้เรากำลังดื่ม ไอ พี เอ นะฮะ แล้วก็มีผู้คนมากมาย รอบๆ แล้วก็ร้านนี้ อยู่ข้างมหาลัยนะฮะ มันเลิศตรงนี้ มันเลิศตรงเดินออกมา จากรั้วมหาลัย แล้วก็ มีเบียร์แดกเลย เจ๋งดีอะ และแล้วก็มีสามสัมภเวสีนะฮะ แดกเบียร์แล้วไม่มีที่นั่งนะฮะ ก็เลยต้องเดินแดกไปเรื่อยๆนะทุกคน นี่นางก็ยังหาที่จะดื่มเบียร์กันให้ได้ ตามนางไปเว้ย ในที่สุดเราก็ได้เพื่อนนั่งกินแล้วนะฮะ เพื่อนนั่งดื่ม Hi ว่าไงลุง ในที่สุด สามสัมภเวสีนะฮะ ก็มานั่งอยู่ใน park เล็กๆ ระหว่างรอ ระหว่างรอคอนเสิร์ตนะฮะ ณ บัดนาวเราก็เพิ่งจบจากการชมคอนเสิร์ตเปียโนนะฮะ หลับไปหลายตื่นเหมือนกัน เพราะว่าเที่ยวมาทั้งวันแล้วเหนื่อยมาก แล้วก็ไปซัดเบียร์กันมาก่อนเข้าไปดูโชว์นะฮะ แต่ว่าเพราะเจ๋งดีชอบ นานทีจะได้นั่งฟังดนตรีดีๆแบบนี้ คอนเสิร์ตดีๆแบบนี้นะฮะ ที่มิลานซะด้วย ตอนนี้เพื่อนๆนะฮะ กำลังบึ่งกลับไปที่โฮสเทลนะฮะ ที่ว่าบึ่งกลับไม่ใช่อะไรหรอกเขาเดินกันเร็ว อีนี่เดินช้าจ้า ไม่รู้เขาจ้ำอ้าวอะไรกันเร็วขนาดนั้นวะ หรือว่าเราเป็นคนเดินช้าก็ไม่รู้ นี่ไง มันนำหน้าโด่งไปนู่นแล้ว ดูเราสิ ห่างจากชาวบ้านเขา นี่กูขาสั้นปะวะ กำลังจะรีบไปลง ใต้ดินนะฮะ แล้วก็จะกลับไปนอน เพราะว่าเวลาตอนนี้ก็ จะห้าทุ่มแล้วนะฮะ กลับไปอาบน้ำก็ประมาณเกือบเที่ยงคืนเสร็จ มีเวลานอนแค่สามชั่วโมง แล้วก็ต้องตื่นไปขึ้นรถบัสนะฮะ เพื่อที่จะไปเวนิส